ตูมตามกับรักที่ผ่านมาค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องฮือฮามากๆค่ะสำหรับหญิงหญิงนักแสดงสาวที่ออกมายอมรับว่าคบหาดูใจกับหนุ่มตูมตาม ปลูกต้นรักกันได้มากกว่า สาม ปี เห็นว่าความรักนั้นเริ่มสั่นคลอนก็ได้ออกมาร่ำไห้สุดช็อก ถูกตูมตามนั้นส่งเมสเสจขอเลิกไม่มีโอกาสแม้ได้เคลียร์กันกับอีกฝ่าย ทางด้านของหญิงหญิงเองนะคะ ล่าสุดออกมาเปิดใจผ่านทางรายการดัง โดยบอกว่าในการนั้นนะคะ อาการน้ำตานองหน้าเลยคือยอมรับแล้วว่าเลิกลากันจริง เพราะว่าจับได้ว่าฝ่ายชายเองเนี่ยไปคุยไลน์กับหญิงอื่น ก่อนที่หนุ่มตูมตามจะขอห่างโดยไม่มีโอกาสได้เคลียร์กัน หรือว่าให้เลือกหรือให้อภัยกันเลย ในวันที่มีหญิงอื่นเข้ามาที่ผ่านมามีเรื่องอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงบ่อยไหม เอาที่หนูรู้ก็ประมาณนี้คือมันก็มีบ้าง หนูก็ให้อภัยเขา ให้อภัยทุกอย่างเขาขอโทษ อย่างครั้งแรกเขาขอโทษ เขาบอกว่าเขาผิดเอง เขาขอโอกาส หนูก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันปล่อยไปได้ แหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความรักที่น่าเสียดายจริงๆ แต่ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ